ทุกคนคะ
ตอนนี้ช่อง โหวกเหวก channel ของเรามีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ
สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ในทุกคลิปเลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับโหวกเหวก channel ครับ และนี่คือรายการก่อนเกมกันเนอ
ก่อนเกมกันเดอร์
ร์โอ้โห ก่อนเกมที่เราจะบุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด
เยลโล่
สวรรค์ของทีมเยือน
ไปแจกเลย
นรกนรกนรกของทีมเยือนพูดผิด
เฮ้ยใช่เหรอ
เออก็ ก่อนเกมที่ที่จะบุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด กลางสัปดาห์เราเพิ่งกดมาเจ็ดประตูต่อหนึ่ง
เดี๋ยวประตูตอนหนึ่งใช่
สุดยอด อ่ะ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไร
ยิงโหดเหมือนโกรธใครมาเอาใครยืนหน้าเกมเนี่ย
เข้าเลยเหรอ
อืม
ไรฮีมสเตอร์ลิง
<laughs>
<laughs> นั่งอยู่ข้างสนามและดูเพื่อนเล่น
อ๋อ โอเค
เออ แต่ว่าหน้าจริงๆวันนี้
จะเป็น
คาราฟิโอลี
อ่า เหี้ย
ไอ้เฮียมึงจะบ้าเหรอ
เฮ้ยมีความเป็นไปได้
อ่ะก็ก็ก็สถิติที่ที่เขาฟังมา
คือ คือคนน่ะอยากเห็นใช่ป่ะแต่คิดว่า
เออ สถิติที่เขาฟังมามันมันก็มี
ไม่ไปทางนั้นใช่ไหม
เออไปทางนั้นว่าแบบ
อืม
มีสิทธิ์ที่เราจะ
ได้เห็นอืมแต่อาจจะยังไม่ได้เป็นตัวจริงไง
ใช้ไหม แต่มันก็ แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบ มันไม่น่ามันไม่ไม่ไม่ใช่อยู่แล้วล่ะมันไม่ใช่อยู่แล้วล่ะเออทุกคนแฟนบอลทุกคนก็คงแบบ คือมันจะบ้าเหรอมันจะถึงขั้นที่เอาริคาโดคาราฟิโอรี่มายืนหน้ามันก็มันก็ไม่ใช่ใช่ปะล่ะเออ และอีกอย่างกับสถิติที่เขาที่เขาจะพูดถึงก็คือเราอ่ะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อกันมาสี่นัดแล้ว เออซึ่งถ้าชนะกันอีกนัดหนึ่งก็
อืม
สุดยอดอ่ะโคตรโหดบอกเลยวันนี้แล้วก็ไปเยือนด้วยไง
<laughs> อืม
แต่ว่าต้องต้องบอกว่าแมนยูชั่วโมงนี้ดีขึ้นดีขึ้นมีมีรูปเกมที่ออกมาดีขึ้นได้ได้นักเตะที่ลงตัวในหลายๆตำแหน่งนะหรือโชชัวเซ็กซี่ก็ดูน่ากลัวขึ้น
อืม อืม
อาราสมุสฮอยลุนอาจจะดูไม่ดีเกมนี้จะใช้ชิโดโอบี้ไหมเออเด็กเก่าเราไง
เดี๋ยวแม่งก็มาใช้กดยิงทีมเก่า
อายุสิบเจ็ด อายุสิบเจ็ดมันคงไม่น่าหรอกมั้งก็แบบยังไม่ถึงหรอกเออยังไม่ขนาดนั้นหรอกเออ
เธอดูเก่ง
แต่ก็ก็มีความเป็นไปได้ว่าชิโดโอบี้จะออกสตาร์ทเป็นเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะเพราะว่า ลาสมุสฮอยลุนเนี่ย ฟอร์มแบบไม่ไม่ดีไม่ดีเอามากๆเลยนะแฟนแมนยูก็รู้อยู่ตรงนี้แต่ว่า
ๆอืม
ถ้าในมุมมองของแฟนบอล arsenal ในเกมนี้
อืม
ถ้ามองเรื่องกองหน้าก่อนแล้วกัน มิเกลมาริโน่ก็คงต้องยืนต่อ
อืม
มิเกลมาริโน่นะก็คงต้องยืนต่อแล้วก็แล้วก็สิบเอ็ดผู้เล่นรายชื่อที่คาดอ่ะ
อืม
เชื่อว่าแฟนบอล arsenal น่ะก็ก็เดากันได้อยู่แล้ว
ก็แม่งก็คงไม่หลุดจากนี้หรอกเพราะอะไรนะไม่ใช่
เออมันไม่มีใครแล้ว
เออมันไม่มีใครแล้วมันไม่ใช่แบบว่า
มันไม่มีใครแล้วมันไม่มีใครแล้วจริง
มันไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยยึดตัวจริงหาสิบเอ็ดตัวจริงเจอไม่ใช่เปล่ามันเหลือแค่นี้
ๆไม่ใช่ไม่ใช่มันมันเหลือแค่นี้แล้วแล้วก็
<laughs> กูเหลือแค่นี้แล้ว
แล้วก็ นักเตะที่ลงเล่นอย่างต่อเนื่องก็ยังต้องลงเล่นต่อเนื่องต่อไป ไม่ว่าจะเป็นอีธานวาเนรี่ใช่ไหมกาเบรียลซาลิบาอะไรอย่างเงี้ยดาวิดรายา
อืม อืม
ก็ด้านซ้ายอาจจะเป็นเรโดทอสซา
อืม
แต่ว่าที่น่าคิดก็คือในตำแหน่งของโทมัสปาเต
อืม
เออโทมัสปาเตเนี่ยต้องเล่น
แล้วเล่นตรงไหน
ก็เล่นตัวเบอร์หกแหละ ก็เล่นคู่กับดีคันไรที่ที่ที่ในตำแหน่งเบอร์แปดเนี่ยทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
ก็มีมาร์ตินโอเดกาชุดเดิมๆอ่ะแฟนบอล
อืม
arsenal ก็คงจะรับสภาพชั่วโมงนี้ไปว่าว่าก็ต้องเตะชุดเดิมๆนี่แหละใช่ป่ะ
แล้วประเด็นคือเอสเกลลี่แม่งลงไม่ได้ด้วย
เฮ้ยสเกลลี่ลงได้
ไม่ลงได้เหรอ
เพราะว่าสเกลลี่แบนแค่เกมเดียว
มันแบนมันแบน เกมเดียวมันเอามันแบนไปแล้วเหรอ
เออแบนไปแล้ว
อ๋อโอเค
เอ
โอเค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 
อ แบนเกมก่อนไปแล้ว
เออลืมไปเลยว่ามันมันเตะไปแล้วนี่หว่า
อ่ะ ก็ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องต้องมาชั่งน้ำหนักกันแล้วกันว่าว่าแฟนบอลจะเลือกมาริสเกลลี่หรือว่าริคาโดคาราฟิโอลี่ที่ที่เพิ่งสอดขึ้นไปทำประตูได้เออใช่ไหมเจ้าหนูเลยริสเกลลี่ก็
อืมอืม
ก็สุ่มเสี่ยงโดนใบแดงในช่วงกลางสัปดาห์ใช่ป่ะล่ะแต่ว่า คือคือตอนนี้ arsenal น่ะต้องต่อยอดความมั่นใจเว้ยเพราะว่า
อืม
arsenal เพิ่งกด พี เอส วี มาคาบ้านเจ็ดลูก
อืม
ใช่ไหมแล้ว แล้ว มันมันต้องรักษาโมเมนตัมอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเราเราเราอาศัยการเข้าทำอย่างต่อเนื่องมาเออเราอาศัยที่แบบไม่มีกองหน้าก็ช่วยกันเล่นช่วยกันสอดขึ้นมายิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แมตช์นี้ก็ก็คาดหวังว่า ว่าจะเห็นสิ่งเหล่านั้นจากจาก arsenal นะมันจะบอกว่าหมดลุ้นแชมป์มันก็มันก็มันก็พูดได้แหละแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ลูกเกมออกมาดีมากกว่าเออในความคิดเขานะอืม
อืมอืม ทำให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย
ใช่มา
กับการจะเป็นนางรองเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่แล้วแล้วอีกอย่างคือที่เราอัดเนี่ย Nottingham Forest เพิ่งเพิ่งชนะ Manchester City ไป
อืมอืม
ทำให้แบบ ถ้าเราชนะเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับแล้วก็พื้นที่ top four ก็จะชัวร์มากขึ้นใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเราถ้าเราตัดเรื่องลุ้นแชมป์ออกไปเนอะตรงนี้ก็ยังยังต้องสำคัญอยู่แต่ว่าแมนยูเขาก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็เตรียมน่าจะเล่นเกมเตรียมมาเล่นเกมรับกับเราแน่นอนอ่ะซึ่งเราก็คงจะเจอปัญหาอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไรอะไรเงี้ย
เพราะว่า P- พี เอส วี กลางสัปดาห์เขาไม่ได้มาเล่นเกมรับใส่เราไงเออเราก็มีพื้นที่แล้วก็แล้วก็มีโอกาสเข้าทำค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
เออก็ ก็หวังว่าเพราะว่าแมนยูเขายืนหลังห้าด้วยไง arsenal แพ้พวกหลังห้าแบบเจาะยากๆอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง
อืม เจาะไม่ได้อะ
ก็ต้องรอลุ้นน่ะน่าจะเป็นเกมที่เหนื่อยและ เครียดไม่ง่ายไม่ง่ายเป็นเกมที่ไม่ง่ายเพราะว่าแมนยูเขาเขาก็ไม่ต้องการที่จะ
อืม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 
ต่ำอันดับต่ำไปกว่านี้อีกแล้วอ่ะเออใช่ไหมเขาก็เขาก็น่าจะรักษาโมเมนตัมตัวเองได้อืมแล้วก็แล้วก็เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย
อืมอืมใช่ แล้วมันในบ้านด้วยอ่ะ ใช่ อืม
แรงจูงใจอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ก็ต้องตามลุ้นกันแต่ว่าเขาอะคาดคาดเดาสกอร์นะ
ว่า
สามศูนย์
เจโด
แมนยูจะรับและ
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ผลสุดท้าย arsenal จะยิงมิเกลเมโนแฮตทริก
<laughs> แฮตทริกไปเลย
เออคิดว่าไงบ้างเกมนี้
เฮียแม่งยิงเป็นกองหน้าเลย
คิดว่าไหวไหม
คิดว่าไหว
อ่ะ
แค่นั้นเลย
ไม่มีอะไรมากเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้อง แค่นั้นแหละ
อ่ะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันในเกมนี้เนาะเกมนี้เรามีไลฟ์ด้วย
ไม่รู้จะพูดอะไร ไลฟ์ค่ะ
เรามีไลฟ์ด้วยแล้วก็เวลาเดิม
เวลาเดิมห้าทุ่ม
ก่อนเข้าเกมครึ่งชั่วโมงนะก็ห้าทุ่มบอลมันเตะห้าทุ่มครึ่งใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมง ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
เราก็เข้าห้าทุ่ม
ใช่มาพูดคุยกัน
ก็ มาพูดคุยแล้วก็มาเชียร์บอลไปพร้อมกัน คิดเห็นยังไง
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องโหวกเหวกด้วยฮะ